สวัสดีจ้ามาแล้วมาแล้ว นะคะอ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากทักทายฝากกดแชร์ให้เจ๊ฟองเบียร์หน่อยนะจ๊ะตัวเองโอ้โหหลายๆคนแบบ รอ นะคะ รอแมตช์นี้ เอาสิ สวัสดีค่ะ อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากทักทายด้วยนะอย่าให้ ดิฉันคุยคนเดียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าไลน์นี้ใครเข้ามาแล้ว กดแชร์ให้เจ๊ฟองเบียร์ ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณทำใจรอไว้ได้เลยว่าคุณต้องถูก3ตัวแน่นะจ๊ะ ถามว่าเราเอาอะไรมามั่นนะฮะ ความสวยเนาะเราต้องบอกความสวยล้วนๆจ้ะ คุณตายแล้ว อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะลาวเด้อลาววันนี้วันจันทร์ <coughs> จำได้แม่นไม่ต้องบอกเลยวันนี้วันจันทร์ ใช่ไหม วันนี้จะเป็นวันที่ ลืมไม่ได้เลยนะฮะวันจันทร์ เป็นวันสำคัญของเราเลยก็ได้ ก็ว่าได้เลยสวัสดีค่ะเจพร้อมกรี๊ดอย่าเพิ่งกรี๊ด นะ เหลือเลี้ยวเหลือแรงไว้ตดกันด้วย เธอก็ หลายๆคนบอกโอ้โห กัดเต็มที่เลยอ่ะ ก็เนาะ เหลือเลี้ยวแรงไว้ตดกันบ้างนะ ไม่ใช่ว่าอัดซะเต็มที่เลย เดี๋ยวหวยออกแรงตดจะไม่มีเลยนะไม่เอานะแบบนั้น เหลือเลี้ยวเหลือแรงไว้ตดกันด้วยเด้อ กินข้าวกินปลากันหรือยังเธออ่ะโอเคหวัดดีค่ะหวัดดีจ้ะ อ่ะแม่เข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์แค่นี้พอนะคะแล้วก็ฝาก ทักทายด้วยนะคะอ่ะ ลาวพัฒนาก็ ต้องบอกก่อนว่าโอ้โห เนาะเริ่มต้นสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ เริ่มต้น ปี 2567 ได้ค่อนข้าง สวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะคือความสวยงามนี่คือไม่ต้องพูดเลยนะคะคือแอนโทเนียอาจจะต้องชิดซ้ายหรือเปล่าพูดไม่ได้สิไม่ได้เนาะ พูดเล่นนะเดี๋ยวทัวร์ลง นะคะเดี๋ยวทัวร์ลงดิฉัน คือต้องบอกก่อนว่าความสวยงามของปี 2567 นี้อย่างที่บอกเลยว่า มาค่อนข้างดีสวัสดีจ้าเธอ สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ มาค่อนข้างดีนะ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคุณแม่มันหมานครับ ชื่อฟองเบียร์ค่ะไม่ได้ชื่อหมานค่ะ คุณพี่จำคนผิดหรือเปล่าคะ สวยอย่างนี้ชื่อหมานบ้าหรือกระเทยที่ไหนชื่อหมานไม่มีค่ะ เต็มที่ก็ เนาะ หรือยังไงอ่ะโอเคสวัสดีค่ะแม่สวัสดี 7,000 อุ้ยตายแล้วถ้าคนดูถึง 10,000 นี้ดิฉันแบบว่า ต้องแก้บนด้วยหัวหมูหรือเปล่าเนี่ย เยอะค่ะโอ้โหไทยเทียบเนาะสมัย ย้อนไปโอ้ก็ถือว่าเยอะแต่ถามว่ามากกว่านี้เคยไหมเคย นึกถึงสมัยก่อนเนาะโอ้โหช่วงเป็นสาวๆเนาะช่วงนั้นโอ้ สวยด้วยแล้วก็อาจจะด้วยความสวยด้วยความฮอตด้วย โอ้ยคนดูลาวพัฒนา 7-8 หมื่นดิฉันแบบตกโอ้โหตกใจ นะไลฟ์สดไปดมยาดมไป ประคับประคองตัวเองให้รอดให้จบไลฟ์โอ้คนดูเยอะจริงเธอ แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาดูอะไรกัน เนาะอ่ะโอเคสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแม่ เนี่ยแล้วคนดูเยอะนะ พอคนดูเยอะแล้วเป็นไงต่อ รวบไง รวบปากไม่รวบสิปากไม่ดีเลยอีเจ๊ฟองเบียร์นี่น่าตบปากเนาะ ไม่รวบค่ะรวบบ้างเหอะเจ้ามือน่ะ เราอะรวบเขาบ้าง แดกจนไม่หวัดไม่ไหวแล้วอะ แล้วโอ้โหถามว่าเราจะถูกทั้งทีหนึ่งมันคงไม่ได้กระทบสะทบสะท้านอะไรเขาหรอกเนาะ ไม่ได้สะทบสะท้านอะไรเขาหรอกโอ้โห ถูกที่5 บาท 10 บาทไม่ได้โอ้โหถูกที่ไม่ได้วันละได้เยอะแยะร่ำรวยอะไรมากมายเนาะพอได้ซื้อ ข้าวมื้อจากค่าไฟงวดหนึ่งอะไรแค่นี้เอง ใช่ไหมโอ้ย อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดี 8,000 ท่านนะคะ อุ้ยตายแล้วเลิศ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่ลาวนะแม่เนาะ อุ้ยตายแล้วมือไม้สั่นหมดแล้วคนดูเยอะ มาทำอะไรกันคะ ไม่เคยเห็นกระเทยเหรอ แล้วคนดูเยอะเนี่ยความกดดัน ตายแล้ว ความกดดันดิฉันนี่ต้องให้เทียบ เข้าใจ feel แอนโทเนียไปประกวดเลยอะ แบบภาระทั้งประเทศ ใช่ไหมโอ้ พี่ๆขอบคุณพี่ๆนะคะที่ส่งกำลังใจให้เจ๊ฟองเบียร์มงสามมาแน่3 เข็มหรือเปล่าวันนี้ บอกหมอขอเย็บสวยๆนะคะ5 บาทก็ดีใจแล้วโอ้ใช่ถูกต้อง ถูกอะไรมากมายเนาะอู้ตายแล้วก็ดูถึง 10,000อย่าเพิ่งออกกันนะอย่าเพิ่งออกค่ะขอ 10,000หน่อย เหมือน feel นางงามเลยดิฉันแบบว่ามาดูเจ๊ค่ะโอ้ อู้ตายแล้ว กดดันนะคะเนี่ย จะถึง 10,000นี่แบบว่า เดี๋ยวร้องเพลงของคุณพ่อสุรพลสมบัติเจริญให้ฟังเลยกันแล้วกัน ฉันตื่นเต้นนะอ่ะสวัสดี10,000ค่ะเดี๋ยวเราไปเลยนะคุณแม่ อ่ะพิมพ์พร้อมเลยนะจ๊ะ คุณดูเยอะไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก อ่ะฝากถึงส่งสารถึง ลาวด้วยนะคุณแม่ ฝากถึงประเทศลาวนะคะวันนี้คือ เจ๊ฟองเบียร์อยากจะฝากถึงกองสลากลาวหน่อย นะคะ เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่คนดูเยอะ เนาะเป็นวันที่คนดูเยอะแล้วก็อย่าให้ ดิฉันได้ขายหน้านะ ก็ อย่างน้อยๆก็ขอผ่านงวดนี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าคนดูเยอะด้วยนะคะ อ่ะฝากถึงกองสลากลาวด้วยนะคะก็อย่าทำให้เจ๊ฟองเบียร์อับอายขายขี้หน้าเขาเนาะ ก็หมุนๆอะไรก็ได้มาลูดๆเลิดๆอะไรก็ยังดี นะคะ คิดถึงเจ๊นะ เธอ ก็อย่าซื้อเยอะนะ ถ้าเวลาซื้อเยอะแล้วอะ มาหรือไม่มาเราไม่รู้ นะคะ แต่ฉันเชื่อ ถ้าซื้อเยอะแล้วเธอก็จะด่าฉันเยอะเพราะฉะนั้นซื้อให้มันน้อยๆก็ได้เอางวดนี้ก็ ลมๆไปก่อนนะคะอ่ะ โอเค มา วันนี้ให้4นะคะเพราะว่า อะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็อยากให้นะคะขี้เกียจพูดแล้ว นะคะว่าสาเหตุที่ให้4คืออะไรขี้เกียจไปเท้าความแล้วอ่ะให้ก็คือให้นะคะแม่ก็คือแม่ใช่ค่ะถ้าเรียกพ่อก็คือบล็อกเฟซกันเลย นะคะ ถ้าเรียกพ่อฉันก็จะบล็อกทันทีเลยค่ะ อ่ะโอเคนะ4ค่ะเดี๋ยวเตรียม ตัวเคารพธงชาตินะคะ อุ้ยตายแล้วคนดูเยอะขนาดนี้ ฉันกดดันนะเธอ ขออนุญาตนะคะคุณแม่สักครู่นะคะเดี๋ยวเอาใบแนวทางให้ดูเลยก็แล้วกันคนดูมาพร้อมกันแล้ว พร้อมหน้าพร้อมตารวมญาติกันแล้วเนาะ มากันพร้อมๆกันแล้วอ่ะรวมญาติกันแล้วนะ จะได้บอก กล่าวบอกลาหรืออะไรหรือยังไงไม่เอาสิ อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะคุณแม่ใจเย็นอย่าพึ่งค่ะใจเย็นนะคะ